สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์กัน เดี๋ยวเรามา นี่ก็คือสไลม์ของเรานะคะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ว้านี่นะคะก็แกะมาแล้วนี่ เดี๋ยวจิ้มให้ดู เสียงมันอาจจะไม่ค่อยมีนะ ถ้าเรื่อง cast เกมนะคะ ก็ cast แน่นอน ตอนนี้เรากำลัง ให้เขาลง The Sims 4 ให้อยู่ ในแผ่นนะคะ เราจะมีแผ่น เด็บแผ่นไว้แล้วเนาะ นะคะก็ เดี๋ยว part เนี้ยจะเป็น part ใช่ลืมบอกไปเลยว่านี้เป็นสูตรใหม่ของเรานะคะ นี่แหละ ก็ นี่นะจะมันก็ เดี๋ยว part นี้เดี๋ยว part หน้าก็จะเล่น The Sims จริงๆแล้วนะคะ นี่
ไม่เชื่อ
ไม่ต้องไปสนน้องนะคะ มันพูดเรื่อยไปเลย
เออยังไม่เห็นเล่นสักวันเลยเออเล่นอยู่ มาครับมาครับก็เล่นนะในคอมขอ
เงียบๆไปเลยฉันรีวิวของอยู่ นี่นะคะมันก็จะ ทั้งเหนียว แล้วก็ยืดด้วยนี่ เดี๋ยวให้ดูน้องแพ้ยา
ด่าไม่ได้แล้ว
เนี่ยยืดมากแน่
ยืดแล้วก็ เว้ย
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือถูกใจ เอ้ยอย่าลืมคอมเมนต์หรือถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพี่เหมียวด้วยนะคะ เอา subscribe มาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะแงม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  ก็เอ้ยเดี๋ยวมีเรื่องหนึ่งนะคะก็ ลืมบอกไปว่า เรื่องหนึ่งคือ ต่อไปนี้เราจะไม่เล่นเกมในโทรศัพท์อีกแล้ว เราจะมาเล่นเกมในคอมทั้งหมดเลยนะคะ เราจะต้อง ทำให้เหมือนนัก cast เกมซะบ้างนะคะ เนาะ งั้นก็บ๊ายบายค่ะ